สวัสดีครับเฮีย MV นี่คือ MV อะไรอะอยากรู้ MV อะไรวะ ของ JK เหรอ มิลอนอาจัดอุ้ยนี่หรอ เยสอีกชั่วโมงที่แล้วใครร้องบ้างอะ อุ้ยขอดูขอดูขอดู
อ่ะ หลุดอีกแล้ว
สวย
อะไรนะพี่
เชี่ยขอดูขอดูขอดู
ตั้งใจไปส่งเบลบนอ่ะเอ้ยกระลาดบนเหรอ
ขอดูขอดูขอดู ขอดูก่อน
No no no
หน่วย
no no no
ไอ้หน่วยไทยเหรอ <laughs> ไทยข้างหลังครับเมื่อกี้
Alpha everybody stand up จันทร์อังคาร I'm at the top ยามัน กี่ปีกี่เดือนกี่วันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JK for my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวมีมารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK
เอ้ยมีชื่อเหรอ
ต้องเดินก้าวไป JAK
ไทยมาดีอะไรอะอาตี๋สมหยอยจาพิงสมชายใครอะ แม็กเหรอเซิร์คไทยมาดีจุกไทยอะไรเนี่ย
JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิง มีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
ยิ้มรับอรุณที่พุ่งผ่านในวันที่ใจยังฟุ้งซุ่มหลบในควันเพราะแค่แสงเรืองรองทอไปยังทางออกจะไม่มีทางหมอบให้อุปสรรคใดกันกั้นขวางต่อให้ผจญซากหนามจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าทางมันจะไกลและจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเหยียบย่ำฝันก็คือลองปลดปล่อยทุกความคิดที่มันทุกข์พ่านต่อให้ความผิดหวังเข้ามาทุบหน้าว่าพิสูจน์สกาวในหมู่ดาวนับพันเอาชีวิตลงพนันเพราะยังเชื่อว่าสักวันมันจะคุ้มค่าไม่เป็นไรถ้าไม่ท้อและไม่แท้บ้างความเจ็บปวดในสักวันคงจะแคล้วคลาดบอกลาทุกน้ำตาที่มันโรยรินและเก็บเกี่ยวทุกความสุขออกไปโบยบิน
โอเคอันนี้กูใช่ไหม
กี่ปีกี่เดือนกี่วันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JK
อันนี้กูใช่ไหม
my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวมีมารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิง มีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
ไม่ได้มี your boy แต่กู your JK right here แก๊งของกูเป็นแบบเนี้ยอยู่ในคนแทบเฟี้ยวเธอของกูมันแอบเลี้ยวตอนกูกำลังเด็กเคี้ยวสายตาแหลมเปียวหมากไม่ไปเดินอย่าเคี้ยวอย่าทำกูเยอะแต่มึงเยียมีอะไรที่มึงอยากจะเจียแล้วกูบอกได้บัดเดียอ๋อแล้วกูบอกได้บัดเดีย
ชอบอ่ะชอบแบบ feel นี้จัดอ่ะชอบแบบ feel ที่แบบว่า โอ้ยอ่ะ
ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่มันต่างกันคือไม่เลินและไม่เคยล้มอุปสรรคหนักหนาก็มาเคยทบมันยิงล้อล้อมให้กูตายแต่ได้เคยพบแม้ว่าโชว์จะร้ายแต่พวกเราก็ยังโหดและก็ร้ายกว่าโจแม้ดวงดาวกำลังโยกย้ายแต่ก็มันคงไม่โดนอะไรมาก่อน
มีสื่อดีจัด
กี่ปีกี่เดือนกี่วันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JK for my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวมีมารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิง มีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
แม้ทางมันจะแสนยาวไกลและไม่ว่าอะไรอีกมากมายที่ต้องเจอ แต่แน่นอนว่าพร้อมจะไปมันจะสักเท่าไรจะยังไงก็พร้อมเดิน yeah we ready to move full love with the crew และพร้อมที่จะลุกออกไป chase dream ในทุกวินาที
เฮีย
and finally มันคงไม่ต้อง prove 'cause we make it.
ชีวิตไม่ได้เป็นในแบบที่เราคิด แต่ชีวิตเป็นแบบที่เราทำก้าวเดินวันใหม่จนหมายต้องพิชิต อย่าไปคิดแค่ไขเรื่องวันวานเรียนรู้ไปต่ออยู่บนคลื่นไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงเอยถ้าเกิดหกล้มเราอาจจะได้แผลแต่ถ้าเรายอมแพ้ไม่ได้อะไรเลยไม่มีบทกวีใดที่จะเปลี่ยนความหมายถ้าประสบการณ์สั่งสมมันมาเป็นเวลานานสรรสร้างมันมาเป็นปรากฏการณ์และมันงดงามคนเดิมอาจจะเป็นเด็กบ้าแต่จะเป็นเหล็กกล้าในเวลาผ่านไฟ
เย้ กล่องกระแฮวอะโคตรเท่
เรื่องร้ายๆที่มันได้เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไปมา fuck
อืม ดูดีจัดดูดีจัดเฮีย ชอบอ่ะผมชอบแบบแนวนี้ผม ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแต่พอได้ดู จริงไอ้เฮียดีจัด แบบโคตรดีอ่ะ JK Intro อ๋อ อ๋อแล้วทำไมคนนี้มาใส่แทนเนี่ยแล้วทำไมตรงนี้มันไม่ใส่ล่ะทำไมคนนี้มาใส่ได้เนี่ย เฮียดีจัดเฮียมันสื่อหลายๆอย่างจัดเลยอ่ะมันสื่อจริงๆนะ แบบ feel ที่แบบ เก่าๆแม่งกลับมานะ
อ่ะพี่อย่ามาอย่ามาอย่ามา มันอยู่นะ
เพื่อนหลุด เพื่อนหลุดแน่เลย
หลุดแล้ว
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
อันอยู่ก็รอก่อน
ผมแอบดูอยู่ ไอ้เหี้ย
คือเอาไป
นั่งอยู่แล้วตัวละครแม่งอยู่แม่งยืนเองเฉยเลย
ปกติ
ยืนเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปฟังเพลงมา
พี่บ๊อบ
เพลง JK ฮะ
ตอนนี้ค่อนข้างที่แบบว่า
เล่าทุกอย่างผ่านเพลงเพลงเดียวเอ้ย
เชี่ยมันยังยืนอยู่เลยเอ้ยมันเบิกรถอยู่แล้วมันนั่งอยู่ในรถอะนั่งทำเหี้ยอะไรวะ
ผมชอบชิบหายเลยมันเป็น เพลงดีด้วยนะ
มันขึ้นไปตบมันตกรถดิ
พุ่มอะพี่ตอนนั้น
ไม่มันเห็นแต่คนที่มารับแต่มันยังไม่เห็นมึงไงมันก็คิดว่ามึงอยู่ในแถวนั้นแหละ
ใช่ผมโคตรไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่ะคือแบบแม่งยืนตรงหน้าผมนะพี่สภาพแบบคิดเป็นสภาพแบบยืนตรงหน้าผมใช่ไหมแล้วตัวละครแม่งยืนเองเว้ย
ส้มเด่นดิใช่
เหี้ย
ขอเตือนกดวอลน้อยๆ
เปลี่ยนลองเปลี่ยนล้อด้วยล้อนะมันบั๊กเวลาแตกแล้วมันในนี่ แม่งเป็นเหมือน